มานี่แล้วขี่มาทางนี้แล้ว
มาทางนี้ตรงนั้นร้อน
ยกให้เอาไหม เอากลับบ้านไปเอาไหม ทำไมอ่ะ
เออเอาของหนู
ของเรามีอยู่แล้ว
อ๋อ คันนี้ใหญ่เหรอ
อันนี้ต้องอีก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 หลายปีถึงจะขี่
คันนี้ใหญ่
อ่ะ
ทโมนจะตายเดี๋ยวนี้
เออ
อืมเล่นแต่ละอย่าง เล่นแรงๆขี้โมโหด้วย
เดี๋ยวจะหล่นนะ
อ๋อ
ในตะกร้ามีอะไรอ่ะ ในตะกร้าเนี่ยมีอะไร มีที่เขียน
อืม
เขาเรียกดินสอ
เออเอาไว้ผมสวยเนี่ย
สีอะไร
อืม
ฮะ
สีอะไรอ่ะ ดินสอ
ตัดผมหน้ามา
ดูที่สีอะไร
อ่า
มีสีอะไรมั่ง
ไม่จับเดี๋ยวหล่น
ของเรานะไอไอไอกบบอกให้ตัดตัดริมริมให้หน่อยแม้มันเล็มทบานนะตัดเป็นผม
ไม่ ต้องจับใต้เครื่อง
ผู้ชายเลย
อืม
ฮะ เหมือนนะ
ดีไม่ร้อนดีไม่เหมือนไม่เหมือน
เออนั่นอยู่ละ